ลบลบไปลบ <laughs> ดีใจดีใจคมคมดูมันเลี้ยว
เยอะเนี่ยเลย
นะ
이 한 방으로 보여주지.
ลงไป มึงเบรกหน้าหลุม
응. 가끔은 맛있는 것도 먹어야지.
ลงไปแล้ว
เอามาอยู่ใกล้ไม้ไม่ได้กูลืม เบาเสียงก็ไม่ได้นะ
즐겁게 하자고, 즐겁게.
เบาเสียงในนั้นไม่ได้ยิน โอ้ยโบ๊ทไม้มึงดีกว่ากูเยอะเลยโบ๊ท มึงดูกูยังไม้ธรรมดาอยู่เลยมึงเห็นไหมนะ <laughs> โอ้ตายแล้ว
오늘도 불타올라 볼까?
<coughs> โบ๊ทจ้าโบ๊ทอ่อนให้พี่หน่อยนะโบ๊ทจ้า มึงแข่งกี่รอบเนี่ย
조금 먼가?
โบ๊ทแข่งกี่รอบอ่ะโอ้โหแม่งตีอย่างไกลเลย
เพอร์เฟกต์จะ
มึงรู้ไหมเมื่อกี้กูกดโดนอะไร กำลังจะกดปุ่มตีกอล์ฟ มันกดไปโดนปุ่มหยุดบันทึก
เปลี่ยนแหละ
<laughs> ไม่เป็นไรบันทึกต่อแล้ว โอ้หนักเลย กูตีชนรูปปั้นทั้งๆที่กู perfect นะเนี่ย
ไอ้
สวยชิบหาย
ไหนเดี๋ยวจะ
คุณผู้ชมเราจะแพ้ไอ้โบ๊ทแล้วนะ เพราะอีปุ่มเฮงซวยนั้นอันเดียว
อุ๊ย
อาจจะขัดใจคนเล่นนะแบบว่าเขาคำนวณกันเป็นยาร์ด เป็นหลาเราคำนวณกันเป็นเมตร
ยัด
ถนัดอย่างนี้วะ
วายดี หลา
ยาร์ด
บังไปบังเกอร์ไป
ระดับพี่อะไม่บังเกอร์หรอกไอ้น้อง เองอะต้องบังเกอร์แล้วล่ะ
เอา
ลบลบไปลบ ดีใจดีใจคมคมดูมันเลี้ยว
เยอะเนี่ยเลย เยอะเยอะ
โอ้ลมแรงลมแรงโอ้ลม4 เมตรเลย เราจะไปหลุมยังไงนะ ปิ้ว เนี่ยมึงเห็นไหมมันตกนอกวงไอ้ที่ว่าไงแล้วเข้ายังไม่ถึงกลางวงด้วย ความแม่นยำไม่มี
พี่ดูผม ดูผมดูผม
พื้นไม่เท่ากันนะบอสมึงเห็นไหมน่ะ ปิ้วว้ายเบาไปบอส มึงจะทำอะไรมึงสะกิดเล่นหรือไงเนี่ย โอ้โหกูหนักกว่ามึงเองเนี่ย โอ้โห
ตรงเลยพี่เงี้ยมันตรงตรงได้พี่ตรงได้เลยตรงได้เลย เดี๋ยวผมตรงได้เลยเนี่ย <laughs>
เขี่ยๆใกล้ๆไปก่อนตรงนู้นมันโอ้โหทั้งขึ้นทั้งลงอะไรก็ไม่รู้
ยาวไป
พื้นแม่งไม่มีความเท่าเทียมกันเลยมันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นซ้ายลงขวาขึ้นขวาลงซ้ายอะไรก็ไม่รู้
โอ้ย
แต่มึงไม่ลงนะ
아, 맙소사.
มึงเล่นอะไรเดี๋ยวบอส ถามจริง บอสเล่นอะไรอะ
กอล์ฟ
ฮะ
아, 맙소사.
กูอยู่ไกลกูอยู่ไกลแต่มึงเนี่ยใกล้ๆมึงกระโดดข้ามหลุมทำไม ทำไงให้ไม่ลงอะบอสตีดิ
아,
กูนึกว่าจะง้างเต็มแรง
실망시켜서 미안.
งั้นแรง
하,
แล้ว
이런 모습은
เกือบแล้ว
เฮ้ยระดับนี้ก็ไม่พลาดกันหรอก นี่ขนาดไม่พลาดเลย บวกไปคนละ3จ้า
เรียบบอก
이제 몸이 풀리는데?
กูรู้แล้วมันยากตรงไหนมันยากไอ้ตรงถึงหลุมเนี่ยแหละ แล้วก็ยากไอ้ตรงความไกลเนี่ยแหละ อุปสรรคอย่างเยอะเลยโอ้โห แล้วมึงดูไอ้มี2ตัวนั้นมึงเห็นไหม
เอาเลยพี่ก่อนเลย
ระดับเนี้ยเขาหลบกันได้อยู่แล้วต้องสกรูถอยด้วย ไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้กูก็ยังไม่เอา skill ได้ มึงจะให้กูตีชนหินจริงเหรอโหย เอวอะเอไอเวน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 
เดี๋ยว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 ทำไมผมมันอยู่ อย่างเงี้ย
โวททำอะไรอ่ะเห็นผ่านไปเวฟเวฟ
หน้าชิดหินเลย
<laughs> เฮ้ยบังเกอร์แล้วจิ๊บหายลมช่วยหน่อยลมช่วยหน่อยเออดีนะลมช่วย
โอ้เป็นไปไม่ได้ที่อยู่ใกล้ผมไม่ได้
ฟรินเฉย ติดก้อนหินนะ
เออ ยังอยู่ยังอยู่ เวอยู่พี่ไก่
ติดหินหรือจะโบทจ้า
이 한 방으로
โอ้โห
perfect เฉย
보여주지.
ลงไป มึงเบรกหน้าหลุมไอ้โบ๊ทมึงดู มึงเห็นลูกกูไหมมึงเบรกอยู่หน้าหลุม มึงไปดูบอสมึงไปดู
โอ้โห
มึงเห็นลูกกูไหมมึงเบรกอยู่หน้าหลุมเว้ย
พี่ไก่
ฮะ
พี่รอผมด้วย
กูตีอีกทีไม่ได้แล้วอะมันติดหลุมแล้ว
แรงเลยพี่เอาแรงเลย
กูต้องหันอย่างเงี้ย ต้องคุณจะตีเต็มแรงโอ้โหคุณผู้ชม
ผมนะ
ต้องช่วยไอ้โบ๊ทมันนะเนี่ย
ช่วยผมนะ
เห็นแก่ไอ้โบ๊ทมันนะเนี่ย โอ้โหกูจะล่ออยู่แล้วโบ๊ทเมื่อกี้ถ้ามันลากลงหลุมแล้วกู eagle เลยเนี่ย กูใช้ไอ้อินสปินอะ แม่งลากฟีดเบรกอยู่หน้าหลุมเห็นจะจากกระตาเลยคุณผู้ชมก็เห็น
พี่อ่ะ แม่งโค้ง มันแม่งโค้งแม่งโค้งฟุตบอลดีกว่าพี่ไก่
มึงเลี้ยวทำไมเนี่ย
เลยไปหน่อยก็ได้นะ
จะเอาลงหรือเอาไม่ลงจ๊ะ ให้โบทเลือกให้โบทเลือก
ไม่ลงเอาไม่ลง
โอ้โหคุณผู้ชมดูมันทำดิ กูสานแล้วนะ
실망 시켜서 미안.
แค่นี้มึงก็ double bogey มึงยังบวกไม่พออีกเหรอโบท ว่าแข่งอะไรกันวะแข่งกันกาก
แพ้เลยโอ้
아, 좀 뻐근한 데?
อะไรวะ
ไม่เป็นไรไม่ได้ช็อตไฮไลท์แล้วเบรกอยู่หน้าหลุมเลย
อ้าวโอ้ยังไม่ครบยังไม่ครบอีกสองเกม
โบทมันได้เปรียบระยะว่ะ ปึ๊บ
เออ อุ้ย200หลา
เฮ้ย มึงเลี้ยวไปทำไม
อะไร
ไม่ กูเอาแฟร์เวย์ก่อน เออ เข้าใจไหมแฟร์เวย์อะแฟร์เวย์ เออฟิว กะจะตีให้ชนพระจันทร์ก็เกรงใจ โอ้งานงอกแล้วชิบหาย ไม่ถึงเน่แฟร์เวย์เหมือนเดิม
โอ้โหเหี้ย
ไม่ถึงก็สิตกน้ำมาสิ อย่าบอกนะโบทตกน้ำ ตกน้ำป๋อมแป้มเลยนะ
ไม่ตกไม่ตก
อุ๊ย เบี้ยวเบี้ยวเฮ้ยลมพัดโอ้โหลมแรงชิบหาย เห็นเบี้ยวกับตาเลย
พี่ดานัน
ลมแรง ลมแรงไม่ว่าพื้นเอียงด้วย โอ้โหแล้วตีข้ามเนิน กูไม่ชอบช็อตตีข้ามเนินเนี่ยแม่งชอบตกน้ำ
โอ้ยมึงเบรกมั่งก็ได้ลูกกอล์ฟไอ้เหี้ย เก็บผู้สับผู้หายเออ เออใจเคสผู้สับหาย
เคสโทรศัพท์หาย
곤란한데 이거.
อ๋อ
ไม่ถนัดไอ้พื้นเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลยว่าแม่งยากชิบหายโอ้โหโบ๊ทงานงอกแล้วล่ะ
พี่บินผมอยู่
<laughs> มันต้องใช้ความแรงช่วยเว้ย
가볼까?
โคตรไก่อะโคตรไก่
อืมเดี๋ยว
โอ้โห อ๋อโบ๊ทจะมาใกล้ก่อนแล้วค่อยตีเอาใช่ไหม
เออ งอ
นี่คือแผนของโบ๊ทนะทุกคน
จะลงไม่ได้ พี่จะลงไม่ได้นะพี่ต้องเอาเท่าผมนะ
다음엔 좋은 모습 보여줄 게.
ไม่ทันแล้วลงไปแล้ว มึงไอ้โบ๊ทมึงเอาด่านยากมาแล้วมึงให้ตีไม่ลงเนี่ยแม่งประคองยากกว่าทำให้ลงอีกนะ
ผมไม่ได้เลือกมันสุ่มมา
언제나 승리 뿐이야.
กูว่าไอ้ด่านบังเกอร์มันยังง่ายกว่าไอ้นี้อีกนะมึงพื้นเอียงชิบหาย นะตัวไหนที่โบ๊ทจะโอดโบ๊ทเอามาเลย
ไม่มี
เลือกสนามให้ดี
เอาไอ้ตัวผู้หญิงอะไอ้ไม่ใช่ผู้ใหญ่นะ
เอาน้องเนซึโกะเหรอ
ใช่น้องเนซึโกะจาง ถ้าเปลี่ยนแล้วนะพี่ไก่
มันเปลี่ยนตรงไหนวะมันต้องเข้าก่อนไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว ผมไปเข้าห้องน้ำก่อน
คุณผู้ชมไปเข้าไก่โบ๊ทไหม
응. 어때? 어울 려?
อันติ อันเลี้ยว อันเลี้ยว นี่หน้าน้องสวยนะแต่ปิดไว้ก่อน ไม่มีบ้องคาบก็ คาบแมสไปก่อน ฟึบ เออกับชุดนี้ได้นะเนี่ย กระเป๋ากระต่ายด้วย เท่ชิบหาย เดี๋ยว น้องต้องหมวกอันนี้ โอ้โห คุณนึกว่าไอ้นี่ Attack on Titan
นี่ทำไมเราร้อยเหมือนกันนี่
ก็มันมีอย่างงี้ฮะมันต่างเขาเรียกว่าย้อมแมวค่ายเว้ยโบสมันต่างกันแค่สีมึงเห็นไหม มันเหมือนกันแพทเทิร์นเดียวกันเป๊ะเลย
다 들 잘 치고 있을까?
ต่างกันแค่สี
나도 잘해야지.
นี่นี่
ฮะ
มันก็ตีไป
응.
อีกเครื่องบินมึงหยุดบินก่อนได้ไหมเนี่ย
อุ้ยมาแล้ว
กูด ตัวแม่นขนาดนี้กูยังตีกูด เฮ้ยโบอสมึงน่าจะไหลไปอีกหน่อย กูจะขำไหม
ไม่ไหวแล้ว อุ้ย เป็นเขียวปากเลย
ถ้ากูตีชนเครื่องบินเป็นไงวะเนี่ย จะเท่มากเลยนะ ทำไมมึงไม่ลงข้างล่างไป ลงรูชไป
สวยสวย เออ
สายหลบหน่อยสายหลบหน่อย
ดีเว
ปิ้ว ไนท์ช็อต
โอ้ยอุ้ยพี่ไก่
โอ้ใกล้เคียงใกล้เคียง
ถ้าไหลอีกหน่อยลงเลยนะน่ะ เอาใส่เครื่องบินเลย
Perfect เฉย
ไม่ลงหรอก
ข้ามาแล้วเอ้ยไม่ได้กะลงกะใกล้เคียง
นี่เหรอ
พาก็ยังดีวะ เฮ้ยสนามนี้มันง่ายไปปะเนี่ย ระดับโบ๊ทมันไม่ขนามือหรอก
호이?
ขนาดง่ายๆมันยังได้พา
อืม แต่สนามมันไกลนะพี่
ไอสนามไกลยังไงแม่งก็โบกี้
อันนี้มันจะเดิน
ใครได้เบอร์ดี้นี่มึงเก่งจัดอะกูบอกเลย
อันนี้มัน โกงไปนั้น
한 번 더 보고.
<laughs>
좋은 게임이었어.
เราไปเล่นไอ้โหมดไอ้นั้นอะไอ้ของซีซั่นอะมันมีอยู่ตัวหนึ่งมันเก่งจัดเลยมึงได้เบอร์ดี้เอาเบอร์ดี้เอาเลย พอจะจบซีซั่นแม่งตกวบตกวบงงชิบหายกูรู้ว่าแม่งเล่นโปรซะแล้ว
มาเสือเสือ
เพย์ออฟปะเนี่ย ยังกับเพย์ออฟ
อุ้ย วิบังเกอร์
อ๋อบังเกอร์ใช่ไหมกูจะได้กะระยะเพื่อ <laughs> กูดไปเลยจ้า
บังเกอร์เป็นเพื่อนหน่อย
เออเห็นไหมบังเกอร์แหละ ขนาดกูกะเพื่อ
ไม่พี่ก้ากว่า
กูกะเผื่อไงมึงบอกบังเกอร์กูก็กะเลยไปเลย <laughs> มึงเห็นไหมลมมันพัดสวนมาน่ะ
ดูนะ
ลมสวนนี่แย่สุดแล้วเว้ย
에링 승 리!
จบแล้วเหรอ
จบแล้วไงเพย์ออฟไง
โอ้แล้วว่าผมปรับเป็นสี่ตาเลยครับ
ไม่เอาสนามบังเกอร์เหรอ
พี่สร้างเลยงั้นอ่ะ